ใครทำงานเกี่ยวกับที่ดินหรือว่ากำลังจะซื้อขายที่ดินนะครับ เว็บไซต์ต่อไปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ดูให้จบนะครับ ตอนสุดท้ายมีทีเด็ดครับ อันแรกนะครับ ถ้าได้สำเนาโฉนดที่ดินมานะครับ อยากรู้ว่าที่ดินอยู่ตรงไหน ให้ไปที่เว็บนี้นะครับ อันต่อไปครับ ถ้าอยากดูผังเมืองนะครับว่าที่ดินแปลงไหนสร้างตึกสูงได้ไหม ทำอะไรได้ไม่ได้ ให้ไปดูที่เว็บนี้ครับ อันต่อไปครับ ถ้าจำเป็นต้องหาช่างรังวัดนะครับ ที่มีความน่าเชื่อถือ ให้ไปที่เว็บนี้ครับ อันต่อไปครับ ถ้าจำเป็นต้องคำนวณค่าโอนภาษีด้วยตัวเองเนี่ย ให้ไปที่เว็บนี้ครับ อันต่อไปครับ ถ้าอยากรู้ราคาประเมินที่ดินของรัฐเนี่ย ให้ไปที่เว็บนี้ครับ ใครสนใจที่ดินที่ภูเก็ตนะครับ อยากรู้ว่าที่ดินแต่ละแปลงทำอะไรได้ไม่ได้ ให้ไปที่เว็บนี้ครับ ส่วนใครกังวลเรื่องแนวเวนคืนนะครับ ให้ดูที่เว็บนี้ครับ ใครอยากตรวจสอบว่าที่ดินแปลงไหนทับแนวเขตป่าไม้บ้าง ให้ไปที่แอปนี้ครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันหรือจำไม่ได้ นี่เป็นทางลัดนะครับ ที่เรารวบรวมทุกอย่างไว้แล้วในที่เดียวนะครับ ให้เข้าไปที่ TaladTeedin.com นะครับ แล้วหาเมนูบริการของเราครับ แล้วก็เครื่องมือผู้ช่วย เราจะมีทุกอย่างเรียงไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ก็แค่กดลิงก์เข้าไป ประหยัดเวลาได้แน่นอนครับ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับคนในวงการที่ดินครับ